ลูกค้าแจ้งไม่มีสัญญาณ เขาไม่แก้ว
อืม
รีโมทรุ่นใหม่อีกแล้ว อันนี้ของยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ซัมซุง
ซัมซุงเอ๊ะมีรีโมทอีกตัวหนึ่งไหม มันจะกดง่ายกว่านี้
อันนั้นน่ะ
อือหือ
เนี่ยเสียงมันดัง
กดมา กดมาเลยได้การเลย ค้นหา พี เอส ไอ
ทำให้มันหายสักทีเถอะ
อืม ไปที่โฮม กล่องไฟไม่ติด ไม่มีข้อมูล นี่แหละ ไม่มีข้อมูล ไม่มีข้อมูลเออ พี เอส ไอ ไม่มีข้อมูล ไม่ใช่เสียแล้วเหรอ
ไม่ดีเลยยี่ห้อนี้
อะไรเหรอครับ
ยี่ห้อนี้ไม่ดีเลยเปิดยากยังไงก็ไม่รู้
มันระบบ ทีวีเขารุ่น ทันสมัย
อ่า
อืมเพราะฉะนั้นให้คน มีอายุ <laughs> ใช้ลำบากเดี๋ยวกล่อง กล่องไม่โชว์สัญญาณเลย
เหรอ
ครับผมสงสัยเป็นที่กล่องแล้วมั้งเอากล่องใหม่มาลองก่อน
เออเออ
เอากล่องมันเก่าแล้ว
จ้ะเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวจัดการให้จบ
อืม
ไฟไม่ขึ้น
วุ่นวายนะวุ่นวาย
ทำจานให้เจ้านายอยู่
อืม
ไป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  ตัวนี้นิสัยดีหรอก รู้จักซ่อน ทำไว้เสียงดัง นะ กล่องเราไม่โชว์เลย
อืม
ไม่โชว์จริงๆต้องโชว์โลโก้
อืม
เดี๋ยวจะใส่กล่องใหม่แล้วจะโชว์โลโก้ไหม จริงๆนะระบบพอเปิดเสียบปลั๊กมันก็จะติดของมันเอง
เอออันนี้เปิดมามันไม่นั่นเลย
ถ้าไม่ติด ไม่ติดก็เป็นไปได้ เพราะกล่องไม่โชว์โลโก้ด้วย
นี่ช่างไปทำที่ไหนมาเนี่ย
ปลวกแดงครับผม
โอ้
เดี๋ยวต่อไปที่สวนเสือ
อ๋อ
จริงๆมันจะตัดโชว์ของมันเอง
เหรอ
ครับผมมันจะโชว์ของมันเองสรุป
อ๋อ
อืมอืม
เออ
เนี่ย
มันเป็นที่กล่องใช่ไหม
ครับผมเดี๋ยวดูก่อน
อืม
กดปุ่มที่รีโมท กำลังค้นหาอุปกรณ์ ไปแล้ว จะจะโหลดเลย อืม
คัมบราล่าล่าสุดนี่ก็มีอาการบาดเจ็บด้วยนะคะ ส่วนแดนกลางสกอตแม็กโทมิเนจะถูกเข็นลงยืนคู่กับคอบบี้เมนูค่ะ
อืมรีโมทก็กดยากนะ
ส่วนเกมรุกน่าจะเป็นหน้าที่ของอเรฮันโด กานาโช บรูโน่ แฟร์นันด์ แล้วก็มาคัสแรชฟอร์ดนะคะ
ทำไมให้
รับบทสามประสานที่มีราสมุส ฮอยลุนยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าค่ะ ส่วนเวียดนามนะคะ ตอนนี้การันตีผ่านเข้ารอบสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เอาชนะมาเลเซียในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียค่ะ ฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองกลุ่ม ดี นะคะ มาเลเซียที่แพ้อุซเบกิสถานมาศูนย์ประตูต่อสองในนัดแรก พบกับเวียดนามจ่าฝูงที่มี สาม คะแนนจากการเอาชนะคูเวตมา สาม ประตูต่อหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าเกมนี้เวียดนามโชว์ฟอร์มเหนือ
เวลาไม่ใช้ คือกดสวิตช์ตัวนี้จะต้องดับด้วยนะครับ
จ้ะ
เนี่ยเนี่ยตัวเนี่ย
ต้องกดสวิตช์ด้วย
ไฟครับผมเนี่ยโลโก้ตัวนี้ต้องดับไปด้วยนะ
อ๋อ
ครับผมถ้าเปิดไว้ตลอดเดี๋ยวเครื่องร้อน
อืม
จะพังง่าย
แล้วแล้วยังเออเสียงดังมันจะดังไหม
เซนเซนนั้นลดได้ครับลด
เออ
จะลดเสียงลงได้ volume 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 โอ้โหแปดสิบเลย แปดสิบไม่น่าเปิดมาได้บูม ฮึบฮึบฮึบ กด โอเค
อย่างนี้จะปิดเปิดแล้วมันจะมีปัญหาอีกไหมเนี่ย
น่าไม่น่าจะมีเพราะว่าเป็นที่กล่องครับผม เป็นที่กล่องไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่
อ๋อ อืมอืม
รีโมทมีอันเดียวเหรอครับ
เออมีอ่า มี ว่าอันนี้มันรุ่นเก่าอ่ะไอของเก่าอ่ะใช้
นี่ขอขอดูหน่อยครับ
แต่มันไม่มีฐานนะ เนี่ยมีอันเนี้ย
ตัวนี้
อันนี้มันไม่มันใช้กับเครื่องนู้น
ซัมซุง อ๋อไม่ได้ครับผมก็เลยยี่ห้อที่จริงก็แถมมาสองตัว
เออ มีแค่นี้ เท่าไหร่นะช่าง
กล่องเก้าร้อยบาทครับผม อันนี้ประกันหนึ่งปี ลดเสียง ลดเสียงทำไมลดเสียงไม่ได้
คงไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนาะ
อ่าเปลี่ยนกล่องไม่น่ามีปัญหานะครับ ลดเสียงไม่น่าจะลดเสียงไม่ได้ อ๋อมันดังเกินเนาะ
อืมดังจังเลย
อืม เดี๋ยวปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ มันจะดังอีกไหม ฮึบ แค่นี้เบาไปใช่ไหม
เบาไปอันนี้อันนี้เบาไป
โอเค
ถ้าไม่ได้ยิน
เออ เดี๋ยวไม่ได้ยินเนาะ
อันนั้นก็ดังโป้งสามบ้านเลย
น่าจะเป็นเรื่อง พี เอส ไอ นะ
ฮะ พีเอส
น่าจะ
ไอ ยังไงนะ
อืม
เดี๋ยวนะ ปิดเครื่องเปิดใหม่ เบาไป ยัง
ดังอีกนิดหนึ่งได้
ได้นิดหนึ่งได้ครับ
อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
เอาห้าสิบ
เอาห้าสิบนะตะกี้ขึ้นมาเท่าไหร่ เอา ห้าสิบพอไหมห้าสิบเอ็ด ให้ปิดใหม่ นะเดี๋ยวเปิดใหม่
อ่ะเอานะ
พอแล้วเนาะ
ไม่ต้องละ
โอเค
ไม่จำเป็นแล้วอันนั้น ขอ ขอเปิดแล้วให้มัน
เดี๋ยวมาเร่งที่นี่ดู
ขอเปิดแล้วให้มันมีภาพว่าเออ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมาเร่งที่นี่ดูว่าเสียงจะดังไหม
หญ้าหวาน ครับ ฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถมั่นใจได้เลย
อืม
ผมบอกแบบนี้นิดนึงนะ
คนที่มีซิกแพคไม่ได้หมายความว่าจะไม่เป็นเบาหวานไม่มีอะไรการันตีได้
เจ็ดสิบกว่า
แล้วเขามีซิกแพคได้ยังไงล่ะคะ
อ่ะ
เขาก็เป็นคนออกกำลังกาย
ถ้าเกิดเราปิดปุ๊บเปิดมาใหม่
แต่เขาบอกว่า ราศี
อันนี้ผมจะลองดับเครื่องปิดสวิตช์ทั้งคู่ จริงๆถ้าฟ้าลงเปรี้ยงป้างไงหมุนตัวนี้ออกนะหนู
อ่ะ
เนี่ยเนี่ยหมุนนี่เพราะป้องกันนี้หมุนนี่เลย
อ๋อ หมุนซ้ายเหรอ
ใช่ครับผม เพราะมันจะเข้ามาทางนี้แหละ ที่จะทำให้กล่องเสียทีวีเสียไปด้วย
อ๋อ อืม
ฟ้าลงฝนตกให้หมุนออกเลย
นี่นี่ดูด้วยนะ
ปลอดภัยไว้ก่อน
อืม
เพราะทีวีเครื่องนี้แพง
อ่า
อ่ะ กดสวิตช์ดู ปุ่มด้านบนสุดจะเป็นปุ่มเปิดปิดเท่านั้น
จ้ะ
เดี๋ยวดูมันติดขึ้นให้เลยไหม ติดขึ้นมาให้เลย ลองดูว่าไปดู ดาวเทียมได้เลยไหม มันจะขึ้นรูป พี เอส ไอ
จ้ะ
ถ้าเรากดตรงกลาง อันนี้คือตรงกลางคือปุ่ม กดปุ่มตรงกลาง หนึ่งที สองที กดปุ่มตรงกลางอย่างเนี้ย สองที
สองที
ครับผม เราก็จะดูได้ พอดูได้ปุ๊บเปลี่ยนช่อง เรามาเปลี่ยนที่รีโมทของ
ของอันนี้อันนี้ไม่ใช่ละ
ครับผม รีโมทมันตัวนี้ใช้ได้หรือเปล่า กดไม่ติดแล้วของเก่า ใช้ของใหม่ไปเลยเดี๋ยวเอาถ่านออกเผื่อถ่านใช้ได้
อ๋ออันนี้ปิด
นี่ซื้อก็จะได้ใหม่ทั้งชุด
น้องมิกเอ็งมาดูไว้นะกดตรงกลางอ่ะ
อ่า อ่า ตรงกลางเนี่ย อ่า เดี๋ยวนี้ลองอีกรอบนึงครับผม
เออเอาเอ็งมาดูไว้เอ้า
อ่ะ คือต้องปิดเครื่องเลย
จ้ะ
ปิดเลย พอปิด ปิดนะ จะมาเปิดใหม่ อ่ะ สักพักหนึ่ง
ปิดนี้ไม่ต้องปิดอันนี้แล้วใช่ไหม
นะไม่ต้องปิด ปิดนี่เลยมันก็ดับเหมือนกัน
อ๋อ
ดับเหมือนกัน
แบบเหมือนกัน
ครับผมไม่ต้องกดตัวนี้
เปิดปิดก็
เปิดแล้วทีนี้ผมเปิดดู
ก็เปิดก็ใช้สวิตช์อันนี้เลย
กดสวิตช์ตัวนี้
อ๋อ
จะถอดตัวนี้ก็ต่อเมื่อมีฝนตกฟ้าร้อง
จ้ะ
ควรถอด
ไอ้บิ๊กเองดูไว้
ดูด้วยกัน
เออ
ตะกี้ที่โทรบอกใครนะลูกเลยครับ
ลูกเขา
ลูกผมถ่ายคลิปให้เขาดู
เขาทำงาน
ครับเดี๋ยวจะติดตามที่ช่อง YouTube
จ้ะ
อันนี้ถ่ายคลิปไว้แล้ว
อ่า
อ่าไม่นี่ดูไม่ได้
อ่า
ยายมากดดีกว่าบอกหนูหลายรอบแล้วให้ยายดีกว่า
อ่า อ่า
กดตรงกลางตัวนี้กดอีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งแล้วกดอีกทีหนึ่ง เอาละปล่อยเลยดูได้แล้ว
อืม
ไม่ได้นะยังไม่มั่นใจ เดี๋ยวผมต้องขยับมาอีกรอบให้กล้องมาถ่ายรูปกล้องด้วยเออเจ๋วเลย
อืม
อ้าวอีกรอบหนึ่งอย่าเพิ่งกดให้มันโชว์มาก่อนอย่าเพิ่งกด
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวก็โชว์มาก่อน
โอ้สิบสามนาที
อย่าเพิ่งกด อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด เดี๋ยวมันจะมีหน้าต่างขึ้นมา
อ๋อ
หลายๆหลายๆหน้าต่างแล้วก็เดี๋ยวค่อยกด เขากำลังโชว์ ลบอ่านี่กดได้แล้วตรงกลาง อีกรอบหนึ่งอ่าอีกรอบหนึ่ง ก็จะดูได้พอดูได้แต่เก็บเลยทีนี้
อ๋อ
เวลาเปลี่ยนช่อง มาเปลี่ยนที่รีโมทกล่องดาวเทียมอันนี้เลือกช่องเองได้เนาะ
อ๋อ จ้ะ
อ่าเลือกเลือกเลยครับผม
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวผมจดหมายเลขเครื่องส่ง พี เอส ไอ ก่อนอันนี้มีประกันหนึ่งปี
อืม
ฟรีหกเดือน อันนี้ไม่ลืมแล้วเนาะ
ตาไม่ลืมละ
<laughs> ถ้าลืมบอกลูกให้ไปดูที่
เอ็งดูนะ เตือนยายด้วย
<laughs> ดู YouTube ไหมเนี่ย
อือฮึ
ถ้าดูก็อยู่ในนี้แล้วนะ
อือฮึครับ
ไปดูที่ YouTube โอเคเป็นอันจบขบวนการ
อื ม
เขาไม้แก้ว เปลี่ยนกล่องนะกล่องเก่าเสียแล้วก็สอนวิธีการ เปิดทีวีซัมซุงรุ่นใหม่ ขอบคุณครับ